ครับผมสวัสดีครับ ครับผมบ่าวพลคนสกลครับ ครับพามาดูนะครับเจ้ามักทีนะครับ เจ้ามักทีนะครับทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่แล้วนะครับ ขายนะครับคันนี้ขายครับ รถอยู่สกลนครครับ ขายครับกำลังทำสีใหม่ทำอะไรใหม่นะครับ เจ้ามาคีนะครับ ครับพาชมนะครับ เดี๋ยวพาชม นะครับช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับ ดูภายในนะครับตอนนี้กำลังตกแต่งนะครับ กำลังตกแต่งนะครับ ยังไม่ติดแอร์ยังไม่ได้อะไรนะครับ ครับมาชม ข้างหลังครับชมเครื่องนะครับ ชมนะครับ สีทุกคนชมนะครับนี่สายคันเร่งนะครับ ชุดสายคันเร่งนะครับ ไฟฟ้าตัดนะครับ เครื่องมิตซูบิชิ เดี๋ยวไก ลองมาก่อนแล้วเนาะโอเคเนาะ เสียเบื้องระบบมัน
ปั๊มเปลี่ยนใหม่
ปั๊มเปลี่ยนใหม่นะครับทำใหม่นะครับปั๊มนี้ทำใหม่ ปั๊มทำใหม่นะครับ ปั๊มนะครับ
ไม่ตัดยังอันนั้นอยู่แล้ว
ครับให้อาจารย์ไก่ดูซีเรียนนะครับ
ครับแค่นี้
นะเห็นซีเรียนปะ
หายังมาคูดอ่ะ
หาซีเรียนยังไม่เจอนะครับ โอ้โห หาซีเรียนยังไม่เจอนะครับ
เห็นอยู่นี่ หนึ่งอย่างนั้นนะ
หนึ่งอะไรไม่รู้นะครับให้อาจารย์ไก่เช็คก่อนครับ
เดี๋ยวไปหาน้ำมาคูดดูนะ
นะครับเดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวชมตรงอื่นก่อนนะครับ ช่วงล่างทำใหม่นะครับ ช่วงล่างทำใหม่นะครับยังไม่ได้ ลองติดเครื่องดูนะครับยังนะครับเดี๋ยวดู รูปโฉมไปก่อนนะครับ ครับดูนะครับปั๊ม เบิ่งปั๊มดูกุ้ง
ปั๊มเค
112ป่ะ 112ป่ะ
อยู่ไส รหัสมันบ่112ครับ
ปั๊ม112นะครับ K3V 112แต่งใหม่นะครับกอง2ลูก รอดู serial นะครับยังไม่รู้ serial นะครับ ให้เสียกุ้งนะครับดู แล้วก็ให้เสียกุ้งลองก่อนนะครับ เสียกุ้งหรือกุ้งล้อเหล็กสกลนะครับ
900 1966
โอ้ serial นะครับ
966
10966นะครับ
การเมื่อวานนี้เขาจะ13
ตัวนี้เป็นเกงน้ำเงินนะครับเกงน้ำเงินนะครับ ขอติด
ชอบมึงด้วยฮิต
เครื่องทดสอบได้นะครับลองได้นะครับ
เช็คน้ำก่อน
ดูหม้อน้ำดูอะไร
ดูน้ำดูในดูน้ำมันเครื่องก่อน
นะครับ
เดี๋ยวเช็คดูก่อน
serial นะครับ10,900นะครับ
น้ำมีอะไรไหมเนาะ ดีจีบ่เพิ่มมัน ได้
โซ่หนา
โอ้
สู้เถอะช่วงล่างของสารนี่
ไม่ฮ้อนบ่
ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีแจ๋วเลยนะครับ
คงดงก็จะมีอะไร ฮะเสีย
ฮะ
ติดโดนแล้วครับเครื่อง
เอามือจับเบิ้ง
มันมีกล้าเปิดดิ
มือจับเบิ้ง
เป็นรถ
บ่เป็นหยัง
ติดให้ยังว่า
บ่เป็นหยัง
โอ้น้ำดีน้ำดี
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
ฮะ
เปิดเลยติดเครื่องเบิ้งเลย
พอดีว่า ที่คนมาเบิ่งเขาก็เลยละเอียด
มาชมนะครับเสียกุ้งเสียโยนะครับ กำลังเช็คเครื่องเช็คอะไรนะครับก่อนจะสตาร์ทเครื่องนะครับ
ติดเลยบ่ครับ ครับ
เอาแล้วครับติดเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ ช่วงล่าง ตกแต่งแล้วนะครับช่วงล่างตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ตกแต่งทำสีนะครับ
นี่ยังเหรอ
เฟรมหนานะครับ
ใน
ได้ไม่เตะแล้วครับ ได้ไม่เตะแล้วครับ
เริ่มไม่ทำงาน
เอาละครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ให้ เสียกุ้งนะครับในกุ้งล้อเหล็กนะครับสกล กุ้งล้อเหล็กสกลนะครับทดลองนะครับ ลองดูก่อนนะครับกุ้งล้อเหล็กลองดูก่อนนะครับ รถสวยนะครับรถสวย
โอ้ โอ้ครับ
เอาเต็มสติงเลย เอาเลย
เลขคืน
เขาเลี้ยงมืออยู่บ่เอาลองไหมมึงดู
แล้วกำไว้ หาแนวมามัดจ้วงไว้นะอยู่
ครับเรามาชมการทำงานนะครับ ของเจ้ามาคีคันนี้นะครับ นะครับราคาก็ต่อรองได้นะครับคันนี้ โอ้ ชมนะครับ ดูการทำงานความว่องไวนะครับความคล่องตัวของ รถคันนี้นะครับ ดูกำลังนะ โอ้แจ๋วนะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ความไวนะครับ เอาเร่งเครื่องไว้เอาลองดู
ผ่านอยู่ไหน เอาทาย ครับสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวลองเองครับ คิดบ่
ฮะ
ไม่ไกล
ไม่ได้ไหม
โคตรดีอยู่นะ
นะครับเดี๋ยวพาบ่าวพลนะครับ จะพาขึ้นไปดูตรง หม้อน้ำนะครับ ระบบหม้อน้ำระบบเครื่องยนต์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้วยกันครับ
ไม่ตายขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
ก็รู้
พักลงมาเลยใช่ไหมเลย
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง หม้อน้ำบนดี
วนอยู่
ดูนะครับดูหม้อน้ำนะครับบนได้นะครับ โอ้บ่ได้บ่ได้ ขึ้นโยกที่พุ่นนะ โยกที่นี่ก็ได้ ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ การไหลวนของน้ำนะครับ ดีมากนะครับ หม้อน้ำไม่ตันนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับที่เพื่อนมาแก้นะครับเพราะว่ามีน้ำมันซึมนะครับ มีน้ำมันตัวนี้ซึมนะครับเพื่อนก็เลยเอามาแก้ไขนะครับ ตอนนี้เหมือนกันนะครับ เจ้าของรถเพื่อนเอามาแก้ไขนะครับในจุดนี้นะครับ เครื่องยนต์โอเคนะครับการทำงานโอเคนะครับ เราก้าวมาทีตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับคันนี้นะครับ การทำงานนะครับเร็วนะครับเครื่องไม่ร้อนนะครับ ทำงานเร็วเครื่องไม่ร้อน ไม่โหลดนะครับ ช่วงล่างเต็มครับ เพราะว่า เจ้าของรถเพิ่น ทำใหม่นะครับทำทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ทำช่วงล่างทำอะไรใหม่นะครับ เฟรมหนานะครับเอวแน่น นะครับเฟรมหนาเอวแน่นสีก็ทำใหม่แล้วนะครับ ตามที่เห็นนะครับ คันนี้ก็จอดรถสวยคันหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับต่อรองได้นะครับ อะไรนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ FC น่ารักทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับครับช่องบ่าวพลนะครับยังไงก็ ฝากนะครับ ฝากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวพลนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับบ่าวพลก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ